บนเป็นปี 63ไอ้ข้างล่างนี่ปี 48 ต่างแค่นี้ นะครับจะเอาอีกไหมนะอีกเพียบเลยนะครับ โอ้ไอ้เรื่องเปรียบเทียบข้อสอบไอ้แบบว่าไอ้ที่มันซ้ำกี่ครั้งเนี่ยนะครับ พี่มีเพียบเลยนะครับเดี๋ยวต้องใช้เวลาหานิดนึงนะครับเดี๋ยวว่างๆจะเอามาให้ดูอีกแต่จะบอกว่านะครับ น้องค่อยๆลดความมาช่องพี่ตุ๊กเนี่ย ค่อยๆลดความกังวลนะพี่จะทำให้น้องๆทุกคนที่จะสอบปีนี้นะครับ ลดความกังวลลงเรื่อยๆ จนมันนิ่งกิ๊บไปเลยนะครับ ใครที่บอกเฮ้ยยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยก็ไม่เห็นเป็นไรก็ ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ 3-4 ยุทธก็พอแล้วเพราะว่ามันซ้ำซะเยอะแยะมากมายทันพี่ตุ๊กไหม นะครับว่านั้นมาช่องนี้พี่ไม่เน้นให้ตกอกตกใจนะ มาช่องพี่ตุ๊กต้องสบายๆนะครับเนี่ย พี่เล่าให้ฟังก่อนนะมันมีเรื่องคุยนิดหนึ่ง สมมุติว่าน้องไปคิดถึงมุม 3A พี่เปิดก่อนมีครับเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันนะครับ ระหว่างนี้คุยพี่ตุ๊กแล้วดูแนวทางพี่ตุ๊กไปก่อนนะน้องดูเนี่ย เรื่องของเรื่องคือถ้าน้องมองว่าทั้งก้อนนี่คือเศษส่วนมันจบไงพี่ตุ๊กเคยบอกแล้วถ้ามองเป็นเศษส่วนบีบส่วนติดกันคูณทแยงหรือน้องมองออกว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันยกกำลังสองทั้งคู่ พี่มองไปผลต่างกับกำลังสองอันนี้มันจะจบน้องฟังให้ดี ทีนี้สำหรับบางคนที่ซ้อมน้อยกว่าเนี่ยมันจะไม่จบตรงนั้นบางคนจะไปมองที่มันเป็นมุมเดียวกันน้องไปเล่นสู่3เท่านั่นเป็นมุม A นะครับ ไม่พออ่ะดูต่อนะ ถ้าหากว่าน้องคิดที่จะแปลงไซน์เป็นคอสหรือแปลงคอสเป็นไซน์ถามว่าทำได้ไหมในเวลาปกติน้องทำได้หมด น้องอาจจะไปเล่นสูตรนี้เข้าให้อีกก็ได้นะครับก็คือไอ้ไซน์ กำลัง 2a ใช่ไหมบวกด้วยคอส กำลัง 2a เท่ากับ1ในเวลาปกตินะครับมันทำได้หมดนะครับ แสดงวิธีทำถ้าข้อสอบเป็นแบบนั้นนะแสดงวิธีทำโชว์ไอเดียเนี่ยไอ้อย่างนั้นไม่มีปัญหาหรอกเวลาไม่จำกัดนะจัดไปนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่นะมันจะต้องตอบในเวลาจำกัดฝั่งอีกครั้งหนึ่งมันต้องตอบในเวลาจำกัด ทีนี้ถ้าเกิด มันไปผิดทางแล้วเนี่ยมันไปยาว ไปผิดทางเนี่ยมันจะไปยาวอันนี้แหละที่พี่ให้ความสำคัญว่าเฮ้ย งั้นพี่ต้องเตรียมทางเลือกไว้ให้น้องว่า1 2 3 4ถ้าคุณขัดลำกล้องขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงพี่ตุ๊กมาคูณกับ3ตรงนี้นะครับมันจะเป็น90มันจะเป็น90ไซน์90คือ1ไซน์90มันคือ1แล้วยกกำลัง2ก็คือ1อยู่ดีพี่ตุ๊กเขียนแค่1พอนะ หารด้วยนะครับ ข้างล่างอันนี้นะครับมันเป็นไซน์30ก็คือ1ส่วน2ยกกำลัง2ก็คือ1ส่วน4เอาแค่นี้ก่อนพี่ตุ๊กตบ4ขึ้นข้างบนทันพี่ตุ๊กไหม ใครไม่ทันบ้างนะครับพี่ตบขึ้นข้างบนนะ เครื่องหมายลบอันนี้มานะครับโอเคไหม นะครับเสร็จแล้วนะครับพี่ตบเข้ามาเลยนะ กลายเป็น4นะพี่ลบนี้เลยนะ 3a เหมือนกันคือ90องศา คอส90มันคือ0คอส90คือ0คือพอเป็น0แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นคอส30มันไม่ใช่0ตัวส่วนก็ห้ามเป็น0แต่มันก็ไม่ใช่0เป็น30องศาใช่ไหม คอส30ก็ไม่ใช่0อยู่แล้วแต่ข้างบนเป็น0มันก็เป็น0ไปเลยนั่นแหละไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็เท่ากับฝั่งนี้คือ1เนี่ย นะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับก็คือ1 นะครับก็คือ1 4ลบ0เท่ากับ1อ่ะพี่ก็ลบให้เรียบร้อยเลยมันก็คือจะออกมาในลักษณะที่ว่า4เท่ากับ1ซึ่งเอาจริงๆมันยังไม่จริงนะฟังให้ดีนะมันยังไม่จริงนะครับพี่ตุ๊กเขียนไว้ก่อนนะ4เท่ากับ1เดี๋ยวน้อยบอกพี่มันยังไม่จริงก็ยังไม่จริงนี่ครับ <laughs> มันยังไม่จริงครับ4เท่ากับ1นะทีนี้พี่ลองแทนเป็น45องศาดูนะครับพี่ก็ลองเล่นต่อนะ ถ้าเป็น45องศาจะเป็นไงบ้างนะครับตรงนี้แหละที่พี่ตุ๊กบอกว่าไอ้พื้นฐานของน้องต้องได้แล้วนะครับพี่ใส่ตรงนี้นะ น้องเห็นว่านะสังเกตข้างล่างเนี่ยถ้าเป็น45องศาเหมือนกันมันก็เท่ากันด้วยดิ นะครับ คอสกับไซน์45องศามันเท่ากันด้วยนะครับแต่ข้างบนเนี่ยพี่อธิบายให้ฟังนิดนึงนะ ตรงเนี้ยนะครับ3คูณกับ a เนี่ยนะครับมันได้135นะ แทน a ด้วย45องศามันได้135นะครับแต่ว่าไอ้ไซน์135มันก็คือไซน์45นั่นแหละแล้วมันยกกำลังสองด้วย ก็แปลว่ามันเศษกับส่วนเนี่ยมันเท่ากันเศษกับส่วนเท่ากันมันคือ1มันคือ1โอเคไหม ลบนะครับลบตรงนี้นะ ไอ้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับคอส45นะครับอันเนี้ยมันคือคอส135เนี่ยมันก็เท่ากัน มันเท่ากันมันคือ1ไอ้1ลบ1ก็คือ0นั่นเองนะครับงั้นทั้งหลายทั้งปวงทันไหมถูกไหม1ลบ1คือ0ไอ้ตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจนะไอ้ที่พี่พูดตรงเนี้ยนะ คนที่ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ไซน์135ทำไมพี่ตุ๊กมันเป็น100ไซน์135ทำไมมันเท่ากับไซน์45เนี่ยแปลว่าน้องขาดความรู้ ไปบางส่วนสวัสดีครับ มันต้องตกใจนะน้องกากบาทไว้จดเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาแอบถามพี่ตุ๊กทีหลังได้โอเคไหมทุกคนนะ คือเราเช็คส่งกันได้น้องเช็คเลยว่า พี่ตุ๊กพูดตรงนี้มาหนูไม่รู้เรื่องไอ้ไซน์135เนี่ยทำไมมันเท่ากับไซน์45น้องจดเอาไว้ก่อน โอเคไหม ไม่ใช่อะไรเพราะหลายคนไม่กล้าถามพี่ตุ๊กตรงนี้นะครับไอ้นั่นแหละคือพื้นฐานนะ แต่พี่จะข้ามไปก่อนนะทุกคนนะพี่ข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวพี่มีเวลาพี่มาทวนให้นะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับมันคือศูนย์นั่นเองนะครับมันคือศูนย์พี่ใส่เลยนะ0เท่ากับ1น้อยบ่อยว่าพี่มันก็ยังไม่ใช่ มันก็ยังไม่ใช่ก็ใช่ไงแต่ว่าน้องสังเกตไหมว่าไอ้มุมของเราเนี่ยมันไล่มาตั้งแต่30 31 32มาจนถึงเนี่ยมาจนถึง45องศาเนี่ยไอ้ค่านี้มันก็ต้องไล่ลงมานะครับตั้งแต่4 3 2 1ถูกต้องไหม4 3 2 1นั่นแสดงว่าไอ้ระหว่างนั้นต้องมี1เท่ากับ1อยู่แน่ๆทีนี้นะครับ น้องจะบอกว่าให้พี่ตุ๊กมันยังไม่คำตอบใช่พี่ไม่สนใจหรอกว่ามันคือมุมเท่าไหร่ไม่สนใจเลย อันนี้คือที่พี่เรียกว่าครอบเอาคำตอบคือคุณอยู่แถวนั้นนะคุณก็โดนแล้วคุณไม่ต้องมาบอกว่าคุณเป็นมุมอะไรอ่ะไม่ต้องระบุแล้วว่าคุณอยู่ตรงนั้นคุณก็โดนแล้ว โอเคไหมแค่น้องรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องเป็น3เท่ากับ1 2เท่ากับ1 1เท่ากับ1คุณก็อยู่แถวนั้นนะเนี่ยมันก็ต้องเจอเขาสักตัวเนี่ย1เท่ากับ1เนี่ยครับ งั้นแปลว่าไอ้1เท่ากับ1เนี่ยคุณจะต้องเป็นมุมอยู่ระหว่างเนี้ย คุณต้องอยู่ระหว่างเนี้ยระหว่าง30ถึง45น้องถามพี่ตุ๊กไหมเนี่ยพี่พยายามอธิบายให้ฟังหลายรอบนะให้เข้าใจไอเดียนะพี่เน้นย้ำนะเพราะพี่มั่นใจว่ามีหลายคนฟังพี่ตุ๊กไม่ทัน ว่าพี่ตุ๊กตัด choice ยังไงนะพี่จะอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นและช้าลงเรื่อยๆนะครับให้น้องเข้าใจว่าอ๋อแม่งคือ สรุปก็คือไอเดียพี่ตุ๊กเนี่ยพี่ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นมุมอะไร แต่พี่รู้แล้วว่าช่วงแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะคุณอยู่ตรงนั้นคุณก็โดนแล้ว ก็แปลว่ามันเป็นมุมระหว่าง30ถึง45องศาแล้วโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถาม cos A ก็แปลว่ามันก็ต้องอยู่ระหว่าง cos 30ถึง cos 45น้องเข้าใจไอเดียพี่ไหม คุณอยู่ระหว่าง cos 30ถึง cos 45ไอ้ cos 30เนี่ยมันคือ 0.8 โดยประมาณนะ ไอ้ cos 45เนี่ยมันประมาณ 0.7 โดยประมาณ คุณอยู่แถวนั้นแล้วมันก็มี choice เดียวด้วยแต่คุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ 0.8 0.7 อยู่ระหว่างนั้นน่ะมันตอบได้ choice เดียวคือ choice 5ครับอันนี้มันคือ 0.75 ถามพี่ถูกไหม2ส่วน3นี่มันคือ 0.66 โอเคไหม3ส่วน7น่ะน้องเติมจุด5มานิดนึงมันก็เกือบจะเป็น 0.5 นั่นแหละนะครับ1ส่วน2ก็เกือบจะเป็น 0.5 นะครับ2ส่วน5คือ 0.4 น้องตอบไม่ได้หรอกนะครับ ไอ้ 0.8 นั่นก็เกือบจะเป็น 10เกือบจะเป็น1ส่วน10ก็คือ 0.1 นั่นแหละนะครับมันตอบไม่ได้นะ น้อง